สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับพี่ฝนช่องดินน้ำลมฝนแฟมมิลี่นะคะวันนี้พี่ฝนพามาดู กล้วยไข่เบานะคะที่ เราปลูกไว้สำหรับแปรกล้วยจริงๆนะคะปีนี้นะคะปีนี้ปี 2024 นะคะกับ สวนเกษตรกล้วยไข่เบานะคะสำหรับกอนี้นะคะเพื่อนๆดูนะคะ1กอนะคะ1กอแตกหน่อมามากมายตัวเครือ5เครือเครือไม่ธรรมดานะคะใหญ่ด้วยดูนะคะอันนี้คือกล้วยไข่เบาของเรานะคะเหมาะสำหรับการทำกล้วยฉาบจริงๆนะคะสำหรับกล้วยพันธุ์นี้ บ้านไหนไม่มีนะคะรีบจับจองนะคะถ้ามีก็ไปหาซื้อพันธุ์ได้นะคะตามตลาดท้องตลาดที่เขา ขายพันธุ์ไม้นะคะเป็นกล้วย ส้มนะคะ หรือเราเรียกว่ากล้วยไข่เบานะคะดูลำต้นของเขานะคะหน่อเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆหน่อเป็นอย่างนี้นะคะหน่อเป็นอย่างนี้ ปลูกง่ายนะคะสำหรับกล้วยพันธุ์นี้นะคะปลูกง่ายเพื่อนๆ แค่มีน้ำก็โตแล้วนะคะดูนะคะนี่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 นะคะ สำหรับใครที่สนใจการทำกล้วยฉาบสร้างรายได้นะคะอยากรู้วิธีการทำกล้วยฉาบให้น่ากินทำอย่างไร มาดูคลิปช่องดินน้ำลมฝนได้นะคะ ดูกล้วยของเรานะคะนี่ดู การดูแลนะคะ กล้วยเขาก็แตกหน่อเยอะแยะมากมาย นี่เราก็ตัดไม่หวาดไม่ไหวกันนะคะ ถามว่าพี่ฝนขายหน่อกล้วยไหมไม่ได้ขายนะคะเพราะว่าเราทำหลายอย่างมากนะคะเราไม่มีเวลาขนาดนั้นนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าใครสนใจหน่อกล้วยนะคะ มาขอได้ที่ไร่นะคะมาตัดเองได้นะคะ สำหรับไกลๆเราก็ ไม่พร้อมที่จะตัดส่งนะคะ แต่เรานำมาให้ดูเพื่ออยากให้เพื่อนนะคะได้เรียนรู้การทำสวนเกษตรผสมผสานแบบปลูกเอง แปรรูปเองนะคะจากกล้วยฉาบสร้างรายได้นะคะส่วนนี้นะคะเป็นกล้วยไข่เบาทั้งหมดนะคะนี่ เพื่อนๆดูนะคะ เป็นกล้วยไข่เบา นี่เลยนะคะ นี่ เราให้ดูนะคะ ไปดู เราก็ใช้น้ำหยดน้ำสปริงนะคะนี่สปริงนี่ ฝรั่งเราก็ธรรมชาตินะคะ ดูนะคะนี่อันนี้คือกำลังอ่อนๆนะคะ นี่กำลังอ่อนๆ สำหรับกอนี้ก็เยอะอยู่นะคะที่เราปล่อยไว้นะคะแบบธรรมชาติจริงๆนะคะ กล้วยไข่เบานะคะถ้า เราตัดให้เขาเหลือต้นสองต้นก็ทำได้นะคะแต่ปัญหา คือ ต้นเขาน่ะ บอบบางเพื่อนๆต้นเขาน่ะบอบบางดูนะคะ นี่ ต้นเขาจะยาว ถ้าเขาไม่มีตัวช่วยพยุงนะคะอย่างอันนี้ ดูนะคะอย่างน้อยต้นนี้เอาไว้พยุงให้เขาอยู่ไม่ให้เขาหักนะคะนี่ดูนะคะ เราเลย จัดไว้ให้ เยอะๆอย่างนี้เลยให้ช่วยกันพยุงนะคะนี่แบบนี้เลยนะคะ นี่คือการทำเกษตรผสมผสานแบบธรรมชาตินะคะแบบธรรมชาติ มาดูลูกกล้วย แบบนี้นะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้ามีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องดินน้ำลมฝนสวนเกษตรนะคะ ผสมผสาน แบบนี้นะคะ